ถิ่นพงไพเขาท่องไปทุกเขตคาม นักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้มตัวทดลองวันนี้จ้า วันนี้เราจะมารีวิวอาหารฟิลิปปินส์พวกปินเขากินอะไรกัน จากเหตุการณ์ที่สุขุมวิท 11 นั่นเองที่เขาเกิดเหตุการณ์นักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้มเป็นวันกระเทยผ่านศึกของประเทศไทย เราก็เลยอยากรู้ว่าเขากินอะไรกันทำไมเขาถึงมีกิริยาที่น่ารักได้ขนาดนี้วันนี้เราเลือกมา 5 เมนูจากร้านอาหารฟิลิปปินส์ที่เราสามารถ Delivery ได้นะคะ เมนูแรกเราเริ่มกันที่ adobo หนึ่งในอาหารฟิลิปปินส์ที่มีคนรู้จักมากที่สุดหรอ ฉันไม่เห็นรู้จักเลยอ๋อก็ฉันไม่ใช่คนฟิลิปปินส์ไง เรามันเป็นคนไทย คนไทยแปลว่าอิสระ ถูกมองว่าเป็นอาหารประจำชาติเลยนะคะ แต่ว่าที่มาที่ไปเนี่ยได้มาจากอาหารสเปน ทำมาจากการหมักวัตถุดิบเช่นเนื้ออาหารทะเลรวมไปถึงผักนั่นเองใส่น้ำส้มสายชูซีอิ๊วขาวพริกไทยดำ เอาล่ะ adobo อันนี้น่าจะเป็นหมูละกลิ่นเนี่ยจะมีความซีอิ๊วตักขึ้นมาจะมีความเม็ดพริกไทยดำเลย ซึ่งมาจากจันทบุรี adobo อร่อย ด้วยความที่หมูเขามาเป็นแบบเนี้ยมันเหมือนหมูซีอิ๊วเหมือนหมูหวานที่ไม่ได้เน้นไปทางหวาน feel แบบไม่ได้ใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวแต่เป็นซีอิ๊วเลยมีกลิ่นพริกไทยดำ อร่อยว่ะลักษณะของหมูคล้ายหมูทะมวงของระยองจันทบุรีรสชาติก็คล้ายๆแต่ว่าน้ำจะไม่ข้นแบบนั้นจะเป็นความแบบน้ำแบบอย่างเงี้ย อร่อย อร่อยอย่างเงี้ยแล้วมากินอาหารประเทศไทยทำไม เรายังกินอาหารจีนอาหารอะไรเลยเนาะเอาไหมล่ะฟิลิปปินส์เขาอาจจะแบบว่าเขาก็มีอาหารที่เขาอร่อย เมนูต่อไป ชื่อว่า sisig เป็นอาหารฟิลิปปินส์ที่มีต้นกำเนิดจากอาหารของอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกจากจังหวัดอะไรไม่รู้เป็นช่วงที่ปี 1970 เมื่อมีหัวหมูที่ทิ้งรากฐานจากกองทัพสหรัฐว้ายเป็น feel แบบว่าเมนูออกรบว้ายนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้มเอ้ยเป็นเมนูออกรบอยู่มากมายเลยก็คือออกรบจึงทำให้เจ้าของร้านอาหารเกิดไอเดียนำเอาหัวหมูตรงนั้นมาเป็นอาหารจานนี้นี่เอง หน้าตาไม่ค่อยน่ากินเลยอะแต่ที่เห็นชัดๆคือคุณน่าจะเป็นหัวหอมใหญ่สับแล้วก็มีพริกหยวก เหมือนไก่ผัดเม็ดมะม่วงอะ เหมือนเลยคือถ้าเปลี่ยนพริกหยวกนี้เป็นแบบสีเหลืองสีแดงอะน้ำมะม่วงหิมพานต์อะใช่เลยเหมือนผัดเม็ดมะม่วงอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อต้มเครื่องเทศจนเปื่อยด้วยนะนี่นะเดี๋ยวตีติ๊กนะเหมือนลูกมะดันเหรอมะกอกอะไรอ่ะ เปรี้ยวมาก feel มะกอกปะ ต่อไปเลยอีดอกผัดเม็ดมะม่วง sisig ค่ะคนชอบก็อาจจะชอบแต่ดิฉันไม่ชอบแต่ถ้าอยู่ในยามสงครามมันมีอย่างนี้ก็คือเลิศนะเอาดีๆถ้าในยามสงครามแล้วกินแบบนี้คือเลิศแต่พระเจ้าตากไม่กินทุบหม้อแกงแล้วตีเมืองจันทร์จบต่อไป sisig ไปแล้วมาเจอคนนี้ค่ะ sinigang เป็นต้มส้มฟิลิปปินส์อาหารพื้นเมืองแท้ๆของชาวฟิลิปปินส์ได้รสเปรี้ยวจากใบมะขามอ่อนปรุงกับเนื้อสัตว์ได้หลายชนิดหมูไก่ปลากุ้งใส่ผักบุ้งผักกาดกวางตุ้งมา sinigang ต้มส้มบ้านเราดูน่า eat อยู่นะนี่ไงผักบุ้งนะก็เปื่อยอุ๊ยหมูชิ้นเบ้อเร่อเลยอีดอกหัวมึงอยู่นั่นและตัวมึงอยู่นี่ใช่ไหมชิมน้ำกันดีกว่าชิมน้ำ อันนี้อร่อยไม่ได้เปรี้ยวแบบมะนาวอย่างเดียวอ่ะใบมะขามอ่อนไงมันเป็นเปรี้ยวที่กลมกล่อม มันนัวเกินมันอร่อยนะเนี้ยเอาไปขายที่ซอยสุขุมวิท 11 เลยขายได้หมูฟิลิปปินส์เขาต้องเหนียวทุกที่ปะเมื่อกี้หัวก็เหนียวตัวยังจะเหนียวอีกเหรอเอาล่ะชิมหมูเขาหน่อยนะคะ เป็นชิ้นส่วนที่แบบว่าติดมันแบบมันเยอะมากมันเป็นชั้นเลย หมายถึงอันนี้ เปื่อยเปื่อยเลิศนุ่ม อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยเลย ถ้ามาร้อนๆนะหรือแห้งๆมาเจออันนี้นะตบต่อได้เลยสั่งแล้วตบต่อได้โหนเนี่ยเป็นเจเซอร์บูโหนมาจากข้างๆแพงแล้วโบ๊ะเลยอร่อยมากให้อันนี้ให้ซื้อ ต่อไป Bicol Express อาหารประจำชาติฟิลิปปินส์เป็นเมนูภูมิภาคเป็นเมนูแกงที่ใช้หมู3ชั้นและกะทิปรุงด้วยบากุ้งอาลามังคืออะไรให้ทาย คือกะปิจ้ะและพริกชี้ฟ้ากับพริกขี้หนูเพื่อเพิ่มรสเผ็ดเอาละค่ะ Bicol Express ค่ะ กลิ่นกะปิชัดมากใช่ไหมอย่ามาเรียกว่ากะปิกลิ่นบากุงอาลามังก็ชัดมาก เหมือนอันนั้นเหมือนอาหารไทยอันนึงโอ้ยเผ็ดเหมือนอาหารใต้สักเมนูนึงกลิ่นบากุงอาลามังอ่ะเต็มปากฉันเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวฉันไปกินเหล้าต่อวันนี้วันศุกร์ทำไงดีอ่ะขึ้นจมูกแล้วด้วย สังเกตกินมา4อย่างของคาวอ่ะเครื่องเทศเขาชัดเจนทุกอันนะเขาใส่เครื่องเทศแบบไม่ห่วงนะ อร่อยอร่อย feel อาหารใต้เลยใส่สตอคือแบบกุ้งเนาะเราไม่รู้ว่าฟิลิปปินส์เป็นไหมแต่คนไทยเป็นกินคาวไม่กินหวานใช่ไหมสันดานไพ่งานหวานต้องมาเลเซฟลานเป็นขนมคาราเมลคัสตาร์ดยอดนิยมในฟิลิปปินส์ที่อร่อยล้ำว้าวและยังเป็นขนมหวานที่ขาดไม่ได้งานในงานเฉลิมฉลองเหรอคะเคลมได้ไว้ได้ใหญ่โตเลเซฟลานนะคะของหวานประจำชาติฟิลิปปินส์ที่พบเจอมากในงานพิธีมงคลนะคะ ก็คัสตาร์ดเครดยูโร นุ่มๆ ไม่หวานมาก คาราเมลมีความไม่ไหม้ไม่หวานมาก ขนมหวานที่ไม่หวานนะ มีความแอบผิดหวัง ให้ texture คล้ายๆสังขยานิดนึง เหมือนสังขยามากกว่าคัสตาร์ดอีกมึงใครเนี่ยรู้สึกว่าถ้าคัสตาร์ดมันต้องหวานกว่านี้อันเนี้ยสังขยาค่ะ ภาพรวมอาหารฟิลิปปินส์ถือว่าทำได้ดี ไม่มีอันไหนแย่ แล้วแต่คนชอบ ถ้าใน story เรื่องราวเขาเราให้เขาที่เขาบอกว่ามันเป็นแบบอาหารยามศึกที่หมูเหม่อมันส่วนไหนมันทำมาประกอบอาหารได้ก็เอามาทำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราให้ คุณหมูซีอิ๊วอันเนี้ยก็ทำได้ถึงอีต้มส้มเนี่ยคือ very good ละ นัวมาก เพราะว่าใบมะขามเนี่ยมันเลิศเกิน ส่วนคุณ อารามังอะไรมังอะไรเนี่ยกระปุงกะปิเนี่ยเครื่องเทศคือแบบขึ้นจมูกไปเลย ก็คือทำถึงของหวานที่ไม่ค่อยหวาน เฉยๆ กินสังขยาได้กับข้าวเหนียวน่าจะเลิศก็แล้วแต่คนชอบส่วนดิฉันชอบแบบนี้ เอาละค่ะ เพราะฉะนั้นซอย 11 ผ่านไปแล้ว ก็ขอให้กระเทยไทยทุกคน ตอนนี้มงคลสมรสนะคะ LGBT ก็ได้ผ่านเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี เอาละค่ะ วันนี้อยากให้เมนูอะไรใดๆตุ๊ดทดลองทำอะไรเพิ่มอีก หรือว่าจะรีวิวอะไรอะไรเพิ่ม หรือว่ามีเมนูฟิลิปปินส์ที่อร่อยกว่านี้ ฉันอาจจะเลือกมาไม่ถูกก็ได้ แต่ว่ามีคนที่รู้สึกว่าโอ๊ยแม่กินอันเนี้ยมันเลิศหนูไปมาหนูกินมาอย่างเงี้ยก็บอกกันมานิดนึงได้ เราจะได้ไปหากินหาทำหาถ่ายกันนะคะ เอาละค่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ถิ่นธงภัยเขาท่องไปทุกเขตคาม นักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้มไป